อาการใบร่วงแบบนี้เป็นอาการของมันลงหัวหรือ เป็นอาการของมันเน่า สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิงความแตกต่างนะครับ ใบร่วง ของมันสำปะหลังนะครับ เป็นใบร่วง แบบใดนะครับผม ร่วงแบบนี้นี่เป็นอาการของ มันเน่าหรือมันลงหัวครับพี่น้อง เนี่ยครับ สิพาพี่น้องมาแยกนะครับผมนี่คือเป็นใบร่วงจากอาการของมันเน่านะครับ มันเริ่มเน่านะครับ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นจะร่วงลงเลยเด้พี่น้องเห็นบ่ร่วงจากปลายพี่ เนี่ยฮะสังเกตบ่ เนี่ยครับ ร่วงลงมาร่วงลงมาเลยนะครับ ใบร่วงใบแห้งลงมานะครับเนี่ยครับคืออาการของ มันเน่า บ่แม่นมันลงหัวเด้พี่น้อง เนี่ยครับ แยกให้ออกเด้นะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกหรือว่ากำลังจะปลูกนะครับ เห็นใบร่วงจังซี่โอ้ยเพิ่นอย่าไปตกใจนะครับได้เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นว่าใบร่วงเนี่ยมันเริ่มลงหัวตัวนั้นบ่แม่นเด้นะครับเราต้องแยกให้เป็นแยกให้ออกเนี่ยเห็นบ่ มันจะร่วงจากข้างเทิงลงข้างล่างนะครับ จากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยคืออาการของมันเน่านะครับ มันเริ่มเน่าแล้วนะครับผม มีทางเดียวการแก้ไขก็คือถอนออกขายนะครับ ปลูกใหม่ นะครับ ปรับปรุงปลูกใหม่ แต่ถ้าเป็นมันลงหัวเนี่ยนะครับ มันลงหัวอายุ 5-6 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยใบจะร่วงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ มันจะสลับกัน เนี่ยครับวิธีการเบิงเทคนิค มันจะบ่คือกันเด้นะครับนี่คืออาการของมันเน่าเห็นบ่พี่น้องเนี่ยคืออาการของมันเน่านะครับ มันจะเริ่มร่วง ลงจากข้างบน นะครับ จากบนลงล่างนะครับ มันเน่าหัวมันเน่า แต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นมันที่เพิ่นเริ่มลงหัวนะครับ เพิ่นจะพัดใบนะครับ พัดใบออกจากข้างล่างเนี่ย จากข้างล่างเนี่ย นะใบล่างเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับ เนี่ย คือจำให้แม่นนะครับ อาการลักษณะนี้เนี่ยบ่แม่นว่าโอ้ยมันลงหัวบ่แม่นเด้ นะครับผม อาการของมันเน่านะครับ วิธีการแก้ไขเฮ็ดจังไดนะครับ ก็คือถอนขายนะครับ ถอนขายหรือนะครับ เริ่มปลูกใหม่ได้แล้วนะครับ ผมปล่อยไปกับบ่มีหยังนะครับ ปล่อยไปกับบ่ได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือเน่าอย่างแรงนะครับ เป็นโรคเน่านะฮะ ผ่านน้ำฝนนะครับ ฝนตกมามันหึมนะครับ มันท่วมนะครับ มีทางเดียวก็คือการแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือถอนออกขายแล้วก็ปลูกใหม่ เนี่ยครับคืออาการของมันเน่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องแยกให้ออกเด้อนะครับ ผมเนี่ยครับ ที่นำมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม แยกให้ออก ถ้าใบร่วงลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะครับ ปล่อยไปก็บ่เหลือหยังนะครับ เพราะว่าเคยเจอมาเบิดนะครับ ว่ามันเน่า ว่าจะให้เหลือแหน่จักเล็กจักน้อยบ่มีนะครับผม ซ้ำเพิ่นกำลังใบร่วงลักษณะนี้คือถอนออกก็ยังพอได้นะครับผม แต่ถ้าปล่อยไปโดนกว่านี้เรียบร้อยครับ เหลือแต่เหง้านะครับ ไม่มีอะไรที่เราจะนำไปขายได้นะครับ แม้แต่ลำมันนะครับ แม้แต่ลำมันจะนำไปขยายต่อปีต่อไปก็ยังใช้บ่ได้เลยนะครับผม สรุปแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับวิธีการเบิ่งคร่าวๆของมันนะครับ มันเริ่มเน่า บ่แม่นมันลงหัวนะครับ แยกให้ออกแล้วเนาะนะครับ แยกออกกันละละนะครับผม ที่แนะนำไปครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ